สวัสดีค่ะคลิปนี้
ปาดนี่ปาดขึ้นแล้วก็
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
ลุงคะจะมีปูนปนอยู่ปะ
น้ำตะปู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำตาล story
ตรงนี้ใส่ใส่
วันนี้เราจะไปดูพี่ไอ
ครับ
ไอเดีย
เดี๋ยวเราก็
ทำ ตัด
ลุยกันต่อ
จัดเต็มคาราเบลเลยนะไอเดีย
นะครับเอฟ ซี ส่วนตรงนี้ก็ให้ลูกชายเนาะเป็นคนทำ อ่าผมก็ลุยด้านนี้นะครับพี่น้อง ขอได้เป็นลูกกี่ครั้งปูนปูนมาดี เอาปูนมาดี
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน
อันนี้ของพ่อลูก
รวม
มาแล้ววะ
มาแล้วเป็นไง
มาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ
ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ยช่างพง เหมือนมันจะยังนะ
ได้
เพราะต้องเอาต้องเอาทาง
เออ
ทางนี้ก่อน
เออ ไม่ใช่ลูกเอาความเต็ม
พอ ก็เป็นแบบ
ความเต็มความเต็ม
ขอไปโคราชอีกหน่อยสิ
นี่ไงแบบนี้
ไป
อ๊บอ๊บอ๊บ
มาเลยมาหน่อย
นี่ดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ใส่หรือยังตอนนี้นี่ ใส่เหล็กใส่อะไรหรือยังนี่
ยังใส่
ยัง อันนี้ตรงนี้มันต้องใส่ ตรงนี้ต้องใส่มาเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนนะ
ก่อนเลย
อ่ะ เอามา นี่เอาเลยนี่ ตรงนี้นะลองจับ อืม ครับ อ่า
โอ้
เอาเลย
ลูกช้าง
อันนี้ก็
โอ้เอ้ย
อันนี้ด้วยหมุนกดสวิตช์แล้วก็ดึงออก กดกดอันนั้นแหละแบบนั้นแหละอ่านั่นแหละ เดี๋ยว เอานี้ยัดใส่ อ่าใช่
พ่อจัดเต็มเลยนะ เอฟ ซี
มามามา เดี๋ยวจะทำให้มันโค้งหน่อย
มันเดียว แบบนี้เหรอ
ได้ หันมันลงมันน่าพอดีเลย
เออ
แบบนั้นแหละเดี๋ยว มาทาน ทีนี้
ก็อีกเลยเหรอ
ยังยังต้องเชื่อมอีกข้างหนึ่งก่อน
โอเค มาเชื่อมเลยเชื่อมเลย
ได้เดี๋ยวเสียเสียดาย อ่ะจับอันนี้มันแปะใส่หน่อย
กลับมานะ
จับจับมันนั่นน่ะ เดี๋ยว อืม รถเชื่อมหาย หารถเชื่อมก่อน
ทำไปเลยไม่ทำก็ไม่เป็น น้องพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ทำก็ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยว จะทำช่วยกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เออเออ อืม
เอ๊ะเริ่มตาม
เอาเอาเรื่องร้านมาประกอบไปรอเลยเด้อ ประกอบห้องนู้นแหละ
เสร็จแล้วนะด้านนอกพอ
ด้านในฝั่งห้องนู้นน่ะ
ปิดเลย
เรื่องร้านมาประกอบเลย
ใส่ปูนตรงนี้ก่อนแบบแรก
ไปพูดอันนี้เหรอ
ได้ มาแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆ อ่า มันกำลังจะน้ำอยู่
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ
มา